Mừng mừng đây thai rồi, thay hộp gọi tiết bài này Ôi bác bác, bác thái hồn dù thế nào, bác chi mà tin tâm của bác Thái hồn gọi tiết bài này เสียสมาธิถ่ายหูงนบักหายสิไใช่สิไปใช่มหาห่าหรอเบิ้งโควิดนีแหละจ่าถ่ายหูบ่บมันโควิดต,ติดมาหามาดูสิทุกวันนี้แล้วก็ถ่ายหูอยู่เพียบพ่ายสมาติดน้ำกู้มึงนั่นแหละมาก็ใช่สมนติดกับพายจักรแน่นัอนบ่าอายทางได้อันทางเขาอันบานโดบะโคบบานบะโคนคำนะกับไปตำทางแรกเนาะเฮ้ยหวยก็ชัดลงหวยไปรึกกับ,บป้าน้ำก็ฮอนเลย นั่นน,นั่นบ่อายห้เด็กท่ามันทางบักเฮ่นบ่แก้วนะทางได้เอาบักเตอลอนอันนี้มึงัวเห็นบ่กกูนี่บ่แก้วมึงท่าให้ยังนั่นนั่นบ่อายห้าด็กพาเราไปป่านข้างหน้านี่หันข้างหน้าขาดพอมขึไปป่านนี่บ่อะไรบ่แก้วฮะบ่ได้ได้เลยข้างหน้าพร้อมขาดอยู่นะให้เด็กบนไปป่านอยู่จังเราช่องพัดกีเพราะก็ยังบ่ป้าหน้าพอมขึ้นไปป่านนี่โลต้าฮะคนใหม่พุ่น เอากระบอกเป็นยังไงนาไอ้สบายดีเด้อถ่ายหูต่อไปไปหาคนหมายโอเคห้าคนหมายเว้ยสายข้างหน้เดี๋ยวหลาถ่ายหูถ่ายหูต, <Okay. S 2> หหหต่อไปกู